นโมมิพุทธเตชะสารตานตยะธรรมมิกาเตจ a p สิ i ิป p สส i เทวะนารายะปารามิสุราสิติพรหมาจะอินทาจาตุโลกาคัมปีรากาคาสมุทา ผู้ตุ้งคังข้าจะสารพัชัยยาประสิทธิี่ปาวันตุเตจยยาใยาทออรัญีทออรัญีอุทาทิอุทาทินาทินาทีใจยาชจยาขะกนละตนละนิใส่นิไรใส่เสนน้ำม รุราจะพ้นนอราจีชัยชัยคำพิระโสพีนาเคนทนาคีปีสัตจะพูตะกาหีชัยชัยะตุลนิมิตาโรจีชัยชัยสิงคีสุธาธาณมุขาชาชัยชัยวรุณ นะมุคาสะตราชัยยชัยยัจำปาทินาคากรักันโทชัยยชัยยะัจจคพนนาตุรมสุกราภูชงสีหาพียาคธีปาชัยยชัยยะวรุณนามุคายาตา จิตาจิตาเสนาฮริป ah ุนาสุทินอรณีชัยยะชัยยะสุขาสุขาจีวีชัยยะชัยยะทอรานีตาเลจัทถะสุชัยยะชัยยะชัยยะทอรานีสารปินสทธาชัยยะชัยยะมังกาฬรัญญาภาวะ เชยาเชยาวรุณนายเคชยาเชยารักษาสสุรภูชาติชาชัชยชัชยพรรมินทกขานาชยาเัชยรา ชาธิราชชัยชัยยชัยยะปัาวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันต์ปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรฮาโรฮารินเทวาชัยยะชัยยะพรหมมาสุระ Kho jaya jaya na kho virun ha kho viru pakho jan Timarawi jave na teyo jakuero Waruno ija akiwayo japa junho kumaro

สังโฆจะทสกะโรจะชัยยกรรมเอเตนะชัยยเตเจนะชัยโสตีภาวนตุเตเตนะพุทธาเต